พอถึงช่วงปลายปีที่ไรนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาที่เราหลายคนได้มองย้อนกลับไป แล้วก็มองไปข้างหน้าด้วยความหวัง แต่ก็นั่นแหละครับ บ่อยครั้งมันก็มาพร้อมกับความไม่แน่ใจเหมือนกัน วันนี้เราเลยจะมาสำรวจ 6 หลักการที่จะช่วยให้เราสร้างความมั่นใจ ในการวางใจแผนการของพระเจ้าสำหรับปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงกันครับ ประโยคนี้นะครับเหมือนจับเอาหัวใจสำคัญของสิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้มาไว้เลยคือ การสร้างสมดุลระหว่างอนาคตที่เรามองไม่เห็น กับความเชื่อความไว้วางใจที่เป็นเหมือนรากฐานสำคัญในชีวิตของเราครับ และเพื่อให้เราเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นนะครับ เราจะมาเจาะลึกกันถึง 6 หลักการสำคัญ ที่จะช่วยให้เราก้าวเข้าสู่ปีใหม่ด้วยความมั่นใจ และก็ความสงบในใจกันครับ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่ 2 หลักการแรกกันก่อนเลย ซึ่งผมว่ามันเปรียบเสมือนการวางรากฐานที่สำคัญที่สุดเลยนะครับสำหรับการเตรียมตัวรับปีใหม่ หลักการแรกสุดเลยก็คือการวางใจและการเชื่อฟังครับ ซึ่งต้องบอกว่าความไว้วางใจในที่นี้นะครับ มันเป็นอะไรที่มากกว่าแค่ความรู้สึกข้างในเฉยๆ ใช่เลยครับ จุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือความไว้วางใจที่แท้จริงเนี่ย มันแสดงออกมาผ่านการกระทำหรือที่เราเรียกว่าการเชื่อฟังนั่นเอง มันคือการที่เรากล้าก้าวออกไป แม้ว่าเราจะยังมองไม่เห็นเลยว่าปลายทางจะเป็นยังไง เหมือนการยอมรับว่าแผนการที่ยิ่งใหญ่กว่าเนี่ยอาจจะดีกว่าแผนที่เราคิดเองก็ได้ นี่เลยเป็นคำถามที่ชวนให้เรากลับมาคิดทบทวนกับตัวเองดูนะครับว่า ถ้าปีหน้ามันมีความท้าทายใหม่ ๆ เข้ามาเนี่ย เราจะพร้อมยอมรับจริง ๆ หรือเปล่า ว่าแผนการของพระเจ้าอาจจะดีกว่า ฉลาดกว่าแผนของเราเอง ซึ่งก็มีข้อพระคัมภีร์จากสุภาษิตบทที่ 3 ข้อ 5 ที่สรุปหลักการข้อนี้ไว้ได้ดีมากๆเลยครับที่ว่า จงวางใจในพระยาเวห์ด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง ไปต่อกันที่หลักการที่ 2 นะครับ ข้อนี้มีการเปรียบเทียบที่น่าสนใจมากเลย เขาบอกว่ามันเหมือนกับการเตรียมใจของเราให้เหมือนกับการจูนคลื่นวิทยุเลยล่ะครับ คือในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันเต็มไปด้วยเสียงรบกวนเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ ทั้งเรื่องงานความกังวลต่างๆ นานา แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีเสียงเงียบๆที่เป็นการทรงนำจากพระเจ้าอยู่เสมอเหมือนกัน สิ่งสำคัญก็เลยเป็นการที่เราต้องหาวิธีลดเสียงรบกวนภายนอกพวกนั้นลง เพื่อที่เราจะได้ยินเสียงจากข้างในได้ชัดเจนขึ้นนั่นเองครับ คำถามสำคัญให้เราได้กลับไปทบทวนตัวเองก็คือ ก่อนที่ปีใหม่จะมาถึงเนี่ย คลื่นความถี่ของหัวใจเราตอนนี้ มันถูกปรับจูนไปที่ช่องที่ถูกต้องแล้วหรือยัง โอเคครับ ไปกันต่อในส่วนที่ 2 เลยนะครับ ส่วนนี้จะเน้นไปที่เรื่องของการลงมือทำแบบจริงจังและต่อเนื่องเลย นั่นก็คือการแสวงหาและก็การเตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอครับ หลักการที่ 3 นี้สำคัญมากๆเลยครับ เน้นไปที่คำว่า ความสม่ำเสมอ คืออย่างนี้นะครับ รากฐานทางความเชื่อที่แข็งแกร่งเนี่ย มันไม่ได้สร้างขึ้นจากการที่เราโหมทำอย่างหนัก เฉพาะตอนที่เจอปัญหา หรือตอนที่ต้องการความช่วยเหลือ แต่จริง ๆ แล้วมันเกิดจากการสร้างความสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมอในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเจอเรื่องดีหรือเรื่องร้ายก็ตาม ส่วนหลักการที่ 4 นะครับ มีภาพเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนและน่าสนใจมากเลย นั่นก็คือการเป็นเหมือนภาชนะในบ้านหลังใหญ่นั่นเองครับ คือประเด็นมันน่าสนใจตรงนี้นะครับ ตามที่บอกไว้ใน 2 ทิโมธี 2:21 เนี่ย พระเจ้าจะเลือกใช้ภาชนะที่สะอาด และพร้อมให้ใช้งานได้ทันที ไม่จำเป็นเลยว่าต้องเป็นภาชนะที่ดูแพงที่สุด หรือดูดีที่สุด พูดง่าย ๆ ก็คือ ความพร้อมใช้และความบริสุทธิ์ของใจเราเนี่ยมีค่ามากกว่าสถานะหรือความสามารถภายนอกนั่นเองครับ คำถามนี้มันเลยท้าทายความคิดเราเหมือนกันนะครับ ให้มองลึกลงไปว่าจริง ๆ แล้วเรากำลังมุ่งเน้นที่จะพัฒนาตัวเอง ให้เป็นคนที่มีทักษะเก่งที่สุด หรือว่ากำลังฝึกฝนตัวเอง ให้เป็นคนที่พร้อมยอมจำนนมากที่สุดกันแน่ เอาละครับ เดินทางมาถึง 2 หลักการสุดท้ายกันแล้วนะครับ ซึ่งส่วนนี้จะเน้นไปที่มุมมองในระยะยาวเลยครับ เกี่ยวกับวิถีชีวิต และธรรมชาติของการเติบโตทางจิตวิญญาณของเรา หลักการที่ 5 ครับ คือการพูดถึงนิยามของคำว่า ความสำเร็จในรูปแบบที่แตกต่างออกไปจากที่เราคุ้นเคยกันเลย คือมันตรงข้ามกับมาตรวัดความสำเร็จของโลกแบบสิ้นเชิงเลยนะครับ เพราะความสำเร็จฝ่ายจิตวิญญาณเนี่ยไม่ได้วัดกันที่ตัวเลข ไม่ได้วัดที่ตำแหน่งหน้าที่การงาน แต่วัดกันตรงที่ว่าชีวิตของเราเนี่ยมีศูนย์กลางและดำเนินไปในทิศทางเดียวกับพระประสงค์ของพระเจ้าหรือเปล่า ในทุกๆการตัดสินใจสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ครอบครัวหรือว่าการรับใช้ก็ตาม และแล้วก็มาถึงหลักการสุดท้ายครับ คือเรื่องของการอดทนและการเติบโต ซึ่งเปรียบเทียบการเติบโตฝ่ายวิญญาณของเราไว้ได้ดีมากเลยครับ ว่ามันเหมือนกับต้นไม้ใหญ่ ตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับ คือช่วงเวลาที่เราต้องรอคอยอะไรบางอย่างเนี่ย มันอาจจะรู้สึกเหมือนทุกอย่างมันเงียบ มันช้า มันไม่เกิดอะไรขึ้นเลยใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยช่วงเวลานั้นแหละ คือช่วงเวลาที่รากฐานชีวิตของเรากำลังเติบโตอย่างแข็งแกร่งอยู่ข้างใต้นะครับ แม้ว่าเราจะยังมองไม่เห็นผลของมันในทันทีก็ตาม และทั้งหมดที่ว่ามานะครับ ก็นำเรามาสู่บทสรุปที่รวบรวมแก่นของทุกหลักการที่เราคุยกันมาไว้ด้วยกันครับ นี่คือข้อคิดที่ผมว่ามันทรงพลังมาก ๆ เลยนะ เป็นการเปลี่ยนจุดโฟกัสของเราจากการพยายามจะรู้ให้ได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้า ไปสู่การทำความรู้จัก และวางใจในผู้ที่ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ต่างหาก และสุดท้ายนี้ก็อยากจะขอปิดท้ายด้วยคำถามสำคัญนะครับ ที่จะฝากไว้ให้เราได้ลองกลับไปไตร่ตรองเพื่อก้าวเข้าสู่ปีใหม่กันดู ว่าในปีที่จะมาถึงนี้ อะไรกันแน่ คือรากฐานแห่งความมั่นใจที่แท้จริงของเรา